3คำถามที่จะหยุดวงจรการทะเลาะกันกับลูกในแบบเดิมๆที่จะชวนให้พ่อแม่กลับมาเข้าใจตัวเองก่อนเพราะพ่อแม่ส่วนใหญ่เวลาทะเลาะกับลูกอาจจะอยากจะเอาชนะคำพูดลูกอยากจะบังคับลูกให้เชื่อเหตุผลของเราทำตามแบบที่เราต้องการหรืออาจจะใช้อารมณ์เพื่อให้ลูกหยุดตามใจตัวเองแต่ผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นคือลูกอาจจะไม่อยากคุยกับเราและเราก็เหนื่อยแล้วสุดท้ายเราอาจจะทะเลาะกับลูกวนกลับไปที่เดิมคำถามแรกคือตอนนี้เราอยากจะเข้าใจลูกมากขึ้นหรือเราแค่อยากให้ลูกทำตามที่เราบอกเราสอนเท่านั้นเพราะถ้าเกิดว่าเรายังโฟกัสแค่อยากให้ลูกทำตามเราอะค่ะไม่มีทางเลยที่ลูกจะเปิดใจกับเราลูกอาจจะไม่อยากคุยกับเราเลยด้วยซ้ำคำถามที่2คือการถามว่าตอนนี้ลูกกำลังรู้สึกยังไงมากกว่าการถามว่าตอนนี้ลูกกำลังทำอะไรอยู่เพราะพฤติกรรมมันเป็นแค่ผลลัพธ์เท่านั้นเองต้นตอมันอยู่ที่ความรู้สึกหรือความคิดหรือความเชื่อข้างในของลูกถ้าเกิดว่าเราเริ่มถามว่าตอนนี้ลูกรู้สึกยังไงเราอาจจะเข้าใจมากขึ้นในสิ่งที่ลูกต้องการจะสื่อสารกับเราก็ได้คำถามที่3คือเราอยากจะให้เรื่องนี้มันจบยังไงจบด้วยการเงียบใส่กันการทะเลาะกันหรือจบด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันบางครั้งเราอาจจะสามารถจบเรื่องนี้ด้วยการเงียบใส่กันไม่ทะเลาะกันแล้วลูกอาจจะยอมทำตามเราแต่สิ่งเหล่านี้ค่ะมันอาจจะทำให้ใจลูกอยู่ห่างกับเรามากไปกว่าเดิมเราอาจจะตั้งคำถามเหล่านี้กับตัวเองก่อนเพื่อให้คำถามเหล่านี้พาเราไปอยู่เส้นทางที่ถูกต้องพาเราไปอยู่ในเส้นทางที่เราจะเข้าใจลูกมากขึ้นแล้วเปลี่ยนแปลงลูกไปในทางที่ดีขึ้น